สมเด็จบางขุนพรหม 09 พิมพ์เจดีย์มีหู สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระในสายสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ก็คือสมเด็จบางขุนพรหม 09 นะครับ พระในสายสมเด็จโตที่ทันท่านนะครับ ก็จะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมแล้วก็สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ถือว่าเป็นพระสุดยอดปรารถนาของทุกคนที่ใจในพระเครื่องนะครับ เรียกว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องเลยนะครับ พระของสมเด็จโตท่านนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เมื่อ 30 ปีก่อนนะครับ 20-30 ปีก่อนเนี่ยราคาหลัก 10 ล้านนะครับ 10 ล้าน 10 ล้าน 50 ล้าน 60 ล้านนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่เคยได้ยินแล้วนะครับ ก็ได้ยินกันเป็นหลักร้อยล้านนะครับ 100 ล้าน 200 ล้าน 300 ล้านนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์ที่ดูง่ายๆ องค์ดาราในหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมือกันเป็นหลัก 200-300 ล้านนะครับ ส่วนสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย กุเก่ากุใหม่นะครับ ที่ดูง่ายๆสมบูรณ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์พระประธานนี้ก็ว่ากันเป็นหลัก10 ล้านนะครับ แล้วก็สมเด็จวัดเกตนะครับ ก็ต้องมีหลักล้านกันแล้วนะครับ องค์สมบูรณ์นะครับ ส่วนสมเด็จบางขุนพรหม 09 อันนี้นะครับ จริงๆก็คือต่อเนื่องมาจากว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่วัดบางขุนพรหมเนี่ยเปิดกุอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อปี 2500 นะครับ ทางเจ้าอาวาสเห็นว่ามีการลักลอบกันเยอะนะครับ กลัวเจดีย์จะพังด้วยกลัวอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็เลยเปิดกุอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ได้พระสมบูรณ์ออกมาประมาณ 2,000 กว่าองค์นะครับ ตอนนั้นก็ได้เปิดให้เช่าบูชาตกองค์ประมาณไล่ตั้งแต่ 3-4 พันบาทนะครับ ไล่ลงไปนะครับ 2,000 3,000 แล้วแต่พิมพ์นะครับ จนถึงอันที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เป็นหลักร้อยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพระที่มีราคามากทีเดียวนะครับ เพราะตอนนั้นทองเนี่ยยังบาทละเป็นไม่ถึง 400 เลยนะครับ พระบางขุนพรหมที่เปิดกู่ทางวัดเนี่ยได้จำหน่ายตั้งแต่ปี 2500 จนถึงประมาณปี 2508 9 10 นะครับ ช่วง 2508 นี่ก็พระก็แทบจะหมดไปแล้วครับ เหลือน้อยมากนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็น เศษสมเด็จแตกหักนะครับที่ รวบรวมออกมาจากกรุ นะครับได้ประมาณ20กว่าลังนะครับซึ่งตอนนั้น ทางเจ้าวาดก็คิดว่าจะต้อง ทำอะไรนะครับกับ20กว่าลังนี้ความคิดที่จะสร้างพระขึ้นมานะครับโดยที่เอา เศษสมเด็จแตกหักเนี่ยนะครับมาบดนะครับแล้วก็ทำกดพิมพ์เป็นพระสมเด็จขึ้นมาใหม่นะครับ แกะออกมาได้12พิมพ์นะครับ12พิมพ์หลักๆนะครับทำออกมา2ชุดนะครับชุดหนึ่ง 84,000 องค์เนี่ยบรรจุแทนของเดิมเข้าไปใน เจดีย์นะครับแล้วก็อีก 84,000 เอามาให้ประชาชนนะครับผู้ศรัทธา คนที่เข้าไปทำบุญที่วัดบางขุนพรหมนะครับ ก็จะมีเช่าบูชาองค์ละบาทองค์ละบาทเนี่ยสำหรับบรรจุกรุ นะครับแล้วก็องค์ละ10 บาทเนี่ยสำหรับ เอากลับบ้านนะครับ ก็แบ่งออกเป็น2เจตนารมณ์นะครับชัดเจน นะครับสำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเจดีย์ว่าแบ่งย่อยออกไปเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์มีหูซึ่งจะลึกนะครับจะลึกแล้วก็สวยงามกว่าองค์ที่ไม่มีหู นะครับ ด้านหลังมีตราประทับนะครับมีตราเจดีย์ประทับของวัดเนื่องจากพระทำมาเยอะนะครับบางองค์ก็มีตราประทับบางองค์ก็ไม่มีไม่ได้เป็นจุด สิ้นสุดอะไรนะครับแต่ก็มีก็ดีกว่าไม่มี นะครับตาประทับเนี่ยหมึกก็ถึงปัจจุบันเนี่ย ก็60กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมึกก็จะออกจางไปหมดแล้วนะจะออกเป็นสีเขียวนะครับจากสีน้ำเงินก็เปลี่ยนออกมาเป็นสีอมเขียว นะครับอมฟ้าอมเขียว เดี๋ยวลองชมดูนะครับพระสร้างตั้งแต่ปี 09 นะครับกดตามตำราของสมเด็จโตนะครับมีน้ำมันตังอิน น้ำอ้อยนะครับเป็นตัวประสานนะครับโขกเนื้อเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ สมเด็จหัก ในกุด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระออกมาเนี่ยส่วนที่ประสานกันได้ดีนะครับก็ เนื้อก็จะละเอียดนะครับส่วนที่ ไม่ประสานกันนะครับก็เนื่องจากว่ามีกรุ มีเนื้อมวลสารของ สมเด็จในกรุนะครับ ก็จะไม่ประสานกับเนื้อใหม่นะครับเพราะฉะนั้น พระส่วน9ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรอยปริ นะครับมีรอยปริที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจดีย์มีหูนะครับต้องสังเกตว่าตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีหู นะครับ มีหูลงมาถึงบ่านะครับข้างนี้ก็จะมีหู เป็นตำหนิพิมพ์นะครับส่วนหูด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย จะมีเนื้อเกินตรงซอกคอนะครับระหว่างใบหูกับแก้มนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินเป็นตุ่มขึ้นมานะครับ เป็นตำหนิในพิมพ์ของพิมพ์เจดีย์มีหูนะครับ ตำหนิในพิมพ์อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตรงซุ้มนะครับซุ้มด้านล่างนี้ นะครับ ซุ้มด้านล่าง นะครับ ช่วงนี้เขาจะบิดนะครับเป็นเนื้อซ้อนขึ้นมานะครับกดพิมพ์เป็นที่แม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำหนิ แยกว่าเป็นพิมพ์เจดีย์มีหู นะครับ หลักๆนะครับเขาก็จะมีจุดอื่นดูอีกนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะดูกันผมจะดูตรงนี้นะครับ มวลสารเนี่ยก็ต้องส่องให้พระเนี่ยให้ดูให้มีมวลสารนะครับ มีมวลสาร นะครับ เนื้อออกน้ำอ้อยนิดๆนะครับพระไม่ได้ล้างอะไร นะครับแกะออกจากกรอบพลาสติกนะครับ ซอกแขนนะครับค่อนข้างลึก พระแต่ละพิมพ์ของ09นะครับอย่างจงเจดีย์ เขาก็ทำออกมาเป็นหลักหลายพันนะครับถึงหมื่นเป็นหมื่นองค์นะครับเพราะนั้นจะมีหลายบล็อกนะครับบล็อกชำรุดก็เปลี่ยนบล็อก นะครับแรกๆเห็นว่าเขาเป็นบล็อก ทำจากปูนปลาสเตอร์นะครับแล้วก็กดชำรุดก็ขึ้นบล็อกใหม่ นะเพราะจะมีหลายบล็อกอยู่ นะครับ เนื้อที่ไม่ประสานกับ เนื้อเก่ากับเนื้อใหม่ไม่ประสานกันดีมันก็จะเกิดรอยแยกอย่างนี้ ขึ้นง่ายนะครับ ก็จะมี ให้เห็น ในพระบางขุนพรหม09นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับพระที่มีรอยปริ เนื่องจากเนื้อเก่ากับเนื้อใหม่นะครับ ไม่ประสานกันซะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นตาเจดีย์นะครับ ปั๊มวัดนะครับจะออกสีเขียวๆสำหรับองค์นี้นะครับ ซีดจางไปแล้วนะครับ เจดีย์นี่จะเป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ ถ้าเจดีย์ขนาดย่อมลงไปเนี่ย ก็จะเป็นออกปีอื่น รอยตัดก็สำคัญนะครับสำหรับพระปี 09 คือเขาจะกดพระ กันเองที่วัดนะครับกดมือแล้วก็ตัดก็ตัดมือนะครับ มันนั้นจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับรอยตัดไม่ใช่กดเครื่อง นะครับไม่ใช่พระโรงงาน นั่งกดกันลูกวัดเนนนะครับลูก แล้วก็ลูกศิษย์วัดนะครับพระชาวบ้านแถวๆนั้นก็มาช่วยกันกดพระ นะครับ กดกันอยู่หลายเดือนอยู่นะครับ พระมีหนามีบางนะครับ แต่รอยตัดเนี่ยต้องเป็นธรรมชาตินะครับ โอเค พระสมเด็จบางขุนพรหม 09 พิมพ์เจดีย์มีหูขอบคุณครับ